เราจะเริ่มกันตรงนี้ เราเริ่มกันเราให้เห็นก่อนนะใครเป็นนักเรียนคงว่าจะเห็นกราฟนี้ชินๆเลยนะคะ ในกราฟนี้มีตั้งแต่ อะไรเป็นกราฟของดรเดวิดอาร์ฮอว์กินส์นะคะ ดรเดวิดอาร์ฮอว์กินส์เนี่ยเขาทำการ test สมองคน คนที่อยู่ในคลื่นสูงมากๆกับคลื่นต่ำคลื่นต่ำคือต่ำสุดเนี่ยจะอยู่พวก guilt อับอายโกรธเสียใจรู้สึกผิดคลื่นจะต่ำมากนะคะ หลายคนที่เขาจบชีวิตตัวเองเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่แถวๆเนี่ย guilt รู้สึกผิด ศูนย์นี่คือ death อ่ะ เนี่ยคลื่นต่ำมากในขณะที่คลื่นสูงสุดอ่านดังๆพร้อมกันคือคลื่นอะไรคะ ตื่นรู้ คลื่นตื่นรู้สูงกว่าสันติหรือ peace สูงกว่า joy เบิกบาน เออครูง้อก็งงมากเลยนะคะว่าตื่นรู้เนี่ย มันคือตื่นรู้มันมันมันยังไงเหรอคำว่าตื่นรู้คือตื่นรู้อะไรคะ รู้อะไร รู้สัจจะ รู้สัจจะความจริงวันที่เรารู้สัจจะวันที่ครูง้อปฏิบัติธรรมตามแนวทางพระอาจารย์แล้ววันหนึ่งพิจารณากายหกขั้นตอนแล้วเห็นเห็นร่างย่อยคุณโจอี้เอาคุณโจอี้มานอนเนี้ยแล้วก็เห็นว่าเขาสลายไปเป็นดินน่ะ แล้วจิตมันเกิดความรู้ขึ้นมาว่า เท่านี้จริงๆอ่ะ แล้วมันไม่ใช่แค่รูปดับนะเวทนาเขาก็ดับมันไม่มีความเจ็บของโจอี้สัญญาคำว่าโจอี้ไม่มีอีกแล้วสังขารไม่มีมันไม่เคยมีโจอี้มาก่อนเลย มันไม่เคยมีมันก็ฟุบเข้ามาที่ตัวเองว่าเราก็ไม่เคยมี ไม่เคยมีเลยจริงๆแล้วอะไรที่ทำให้เราไปเกิดเพราะอวิชชาตัวเดียวที่นำเชื้อตัวนี้ไปหาร่างใหม่ แล้วกอบสัญญาใหม่ตั้งชื่อใหม่สมมติชื่อลิลลี่ นางลิลลี่ได้ปรากฏขึ้นในโลกนี้แล้วยึดมั่นถือมั่นไปประกอบไปเป็นหมาสมมุตินะคะเข้าไปเป็นหมาปุ๊บเกิดอะไรขึ้น คุณวันนี้ให้ไปเป็นหมาอยากเป็นไหมคะ ไม่อยากแต่เชื่อไหมว่าพอเราเข้าไปเป็นหมาเราหวงร่างนั้นทั้งแท่ง เราจะหวงมันมากๆอาณาเขตกูกูจะปิดไว้ตรงนี้กูจะปิดไว้อย่ามาปิดเกินเขตกูนะเราจะหวงลูกหมาพ่อหมาแม่หมาของเรามากเราจะหวงร่างนั้น วันนี้ สมมุติว่าคราวหน้าคุณไปเกิดเป็นคนที่ แบบแบบเป็นอะไรเดียร่างไม่สมบูรณ์ สมมติคุณต้องไปเกิดเป็นคนร่างไม่สมบูรณ์คุณก็ไม่อยากเกิด แต่ทันทีที่คุณเข้าไปเป็นคนร่างไม่สมบูรณ์คุณจะรักร่างนั้นแทบตาย ต่อให้คุณเกลียดหน้าตัวเองแต่คุณจะหวงร่างตัวเองเพราะคุณเชื่อว่าเป็นของคุณ ความจริงตัวนี้มันเกิดในจิตของคุณนะวันที่ ที่ครูทำเรื่องนี้ แล้วครูร้องไห้ร้องไห้แล้วครูเข้าใจเลยว่าอ๋อคำว่าสัจจะแล้วเอ็นไลท์แล้วคลื่นสูงเป็นยังไงเพราะครูไม่เคยปิติกับความจริงไม่เคยเจอไงพอเจอแล้วเลยรู้ว่าโอ้ อันนี้เหรอที่เขาเรียกว่าสัจจะแล้วมันเป็นคลื่นที่พลังงานสูงมาก ครูก็เลยไปทำ test ค่ะ เพื่อให้มันเป็นผลเชิงประจักษ์ให้ทุกคนได้เห็น ใน test นี้ครูทำ test โดยการเอาคลื่นสมองใส่แล้วก็นั่งร้องไห้ค่ะ นั่งร้องไห้เลยค่ะความเราเป็นครูสอนการแสดงเราก็นั่งแบบ ใส่เพลงไปบิ้วเพลงเศร้าแล้ววัดคลื่นสมองเทียบกับตอนที่ครูท่องธาตุกรรมฐานสัจจะล้วนๆเลยนะคะผมขนเล็บฟันหนังลองมาดูค่ะว่าคลื่นสมองของครูแตกต่างกันอย่างไร ป่ะ
อันนี้นะคะครูเงาะกำลังบิ้วอารมณ์ เหมือนเทคนิคการแสดงทั่วไปก่อนเข้าซีนเศร้าอะไรเงี้ยค่ะเราก็ฟังเพลงสมัยเรียนการแสดงเนี่ยเราก็บิ้วให้ร้องไห้ไป สังเกตไหมคะจะได้ยินเสียงติ๊ดๆนั่นคือบอกว่าคลื่นสมองเราอยู่ในระดับที่คิดมากแล้วก็เป็นอันตรายกับสุขภาพของเราได้เลยนะคะนี่นะคะ ผลออกมาว่าหมองเศร้าเลยนะคะมันจะออกมาแบบนี้เส้นแดงที่เราไปแตะนั่นคือเส้นแห่งความเครียดทั้งหมดเลยนะคะ แล้วนี่ก็คือตอนที่ท่องธาตุค่ะว่าด้วยสัจจะล้วนๆไม่ได้คิดอะไรเบิกบานอะไรแต่ดูสิคะ ไกลจากเส้นแดงมากเลยนะคะเขาบอกว่าถ้าทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆก็จะลดลงไปเรื่อยๆอีกนี่คือสัจจะนะคะสัจจะทำงานกับสมองแบบนี้และผลออกมาคือเบิกบานค่ะทั้งๆที่เราพูดเรื่องปกตินั่นก็คือสัจธรรมจิตออกมาเป็นสภาวะเบิกบานค่ะ
อืม นะแล้วมันมันโกหกไม่ได้อะร่างกายมันตอบสนองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ เราในหัวครูไม่ได้คิดอะไรเลยคิดเนี่ยไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่า พูดถึงไส้อยู่อะค่ะแล้วทำไมสมองมันเบิกบานอะ เอองงไหม จากนั้นนะคะก็มีเด็กทีมพุทธยุนะคะเป็นลูกศิษย์ครูง้อด้วยนะคะน้องอันเขาก็ไปเทส โดยการระลึกถึงพระรัตนตรัยน้องอันเนี่ยหายจากซึมเศร้านะในสามเดือนโดยใช้ยาสองเม็ดของพระอาจารย์ใช้ตอนนั้นใช้แค่สองเม็ดนะคือพระรัตนตรัยกับทักอารมณ์แล้วเขาหายทีนี้เขาก็เลยไปเทสคลื่นสมองเนี้ยเหมือนกันอ่ะลองไปดูนะคะว่าระหว่างคลื่นคิดมากกับคลื่นพระรัตนตรัยให้ผลต่างกันอย่างไร
อันนี้ลองแบบ คิดเพ้อเจ้อฟุ้งซ่านคิดเรื่อง อะไรต่อมีอะไรเรื่องอื่นไปเลยอะไรเงี้ยครับ ก็จับเขาเรียกว่าอาการแบบ over focus อ่ะก็คือเหมือนมันเพ่งมากไปเลย อ๋อเนี่ยมาละฟุ้งซ่าน
ก็คือมันจะเป็นสีนี้เหรอ
อ๋อมันมีเสียงด้วยฮะไอเสียงเนี่ยคือมันเกินเกินมาตรฐานก็คือฟุ้งซ่านละเนี่ยฟุ้งซ่านกระจุยเลย นี่คือระดับการใช้ความคิดเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ห้าสิบเองใช่ป่ะพอเราฟุ้งซ่านเนี่ยมันทะลุร้อยหมดเลย
ลองอีกแบบหนึ่งได้ไหม ลองแบบระลึก
อันนี้ไม่เตือนเลย
อาจารย์หนูระลึกตลอดเลย
เออไม่มีแจ้งเตือนเนี่ยระดับการประเมินก็คือเบิกบานด้วยนะแล้วกราฟอ่ะตอนแรกขึ้นมาใช่ไหม วันนี้ลงต่ำมากอันนี้ต่ำมากในระดับแบบ meditation เลย อันนี้เป็นคลื่นสมองที่เจ๋งสุดๆนะครับเนี่ยแบบ มันมันชัดเจนมากเลยอ่ะ
ชัดเจนนะคะ
คนละเรื่องเลย
นี่คือสิ่งที่ สิ่งที่พิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์นะคะแปลกมากเลยนะพอเขาอยู่ฉะนั้นวันนี้คำว่าสมาธิจึงไม่ได้ย้ำเลยฮะนี่อยู่ในท่ายืน และลืมตานะคะ เด็กน้อยคนนี้อยู่ในท่ายืนและลืมตาแต่ระดับของคลื่นสมองเท่ากับ meditation เข้าคลื่น theta wave เลยนะคะเป็นคลื่นสมองที่เจ๋งที่สุดนะใครที่เข้าอยู่คลื่นนี้ได้เนี่ยเวลาเรียนหยิบจับอะไรมันจะแบบโหพลังมันจะเยอะมาก Amazing ไหมคะ